หมดอะ
พวกเราเคมีวันนี้นะครับ เรามาทบทวนกรดเบสกันต่อเนาะให้ทุกคนเปิดไปข้อ 203 แล้วก็ทำเลยนะครับ
ไก่ก็มึงด้วย
มาดูเฉลยกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยเรามาดูก่อนว่า KI เป็นอะไร
ใช่ไหม
KI เนี่ยเป็นกลางนะครับ
อุ๊ยลองก่อนนะ
เพราะว่ามันเกิดจากกรดแก่
คุณไม่กล้าการเด้อ
บวกกับเบสแก่ กรดแก่ก็คือ KOH เอ้ย อันนี้เบสแก่นี่หว่า
แต่ก็
KOH แล้วก็บวกกับ HI กรดแก่กับเบสแก่ เพราะฉะนั้นสารที่ได้ออกมาจะเป็น กลางนั่นเองนะครับ
ไอ้หมัว
What the
โอ
แสดงว่ากอไก่เป็นกลาง ตัด2ข้อนี้ทิ้งละชึบชึบ
ตอบเลยข้อสี่
แต่บอกแล้ว
ไม่ข้อสี่ใช่ไหม
ทีนี้เราก็มาดูว่าเราควรจะทำข้อไหนต่อคือคอควาย
ใช่แล้ว ทำงองูก็ดีนะ
ทำไมอ่ะ
งองูมันดูง่ายดี
งงงูแล้วไง
ดูได้เลยว่าเป็นเบสอะ
ทำไมอ่ะ
แตกน้ำออกมา ใช่หรอ
โอเคตอบ
ยกน้ำออกมา
ข้อสี่ก็ได้
เนี่ย H3O บวกไม่ใช่แล้วสิ ใช่แล้ว H3O บวก
ต่อมามาดูขอไข่ดีกว่านะครับ Al2 วงเล็บ SO4 ห้อย3ตรงนี้เป็นกรดอ่อน เพราะมันเกิดจากอะไรครับ Al วงเล็บ OH 3 บวกกับ H2SO4
มีด้วยเหรอ AL O H 3อะนะ
AlOH 3 Al
มันไม่เห็นเจอ
เพราะฉะนั้นตอบข้อ 3
เนี่ยแกว่าโคตรใช่ไหม
เออเป๊ะ
มาดูต่อคอควายนะครับ มันเกิดจาก NaOH บวกกับ H2CO3 อันนี้ เบสแก่ กรดอ่อนเบสแก่กรดอ่อนก็กลายเป็นเบสอ่อนนั่นเองถูกไหม
อ่อน อืม
อ้าวมันบทกดเบสออน
ด้านสุดท้ายมันเกิดจาก NH3 บวกกับ HNO2
ข้อควายเป็นอะไรนะครับ อ๋อ
เบสแก่บวกกับกรดอ่อนเป็นอะไร
เป็นเด็กแก่ไม่เด็กอ่อน
ครับ
นี่ต้องรู้เองใช่ไหม
ส่วนงองูนี่เดาเอาเพราะว่ามันไม่มีช้อยให้กาละนะครับ
ครับ
ทุกคนทำข้อ
มัน
200 ต่อนะครับ เดี๋ยวอีก 2 นาทีเฉลย
ข้อหนึ่ง
ดูข้อนี้นะครับ อันนี้เป็นตารางแสดง indicator เนาะ ข้อใดแสดง indicator ที่เหมาะสมกับการบอกจุดยุติของการไตเตรต
สีเขียวอร่อย
NH4OH เป็นอะไรเบ
อืม
สอ่อน
ไม่อ่อน
บวกกับกรด
กดแก
แก
แก่
แก่ พอกรดแก่ปุ๊บก็จะกลายเป็นอะไร
อายุมาก
แก
กลางไม่กด
กรดอ่อน
กดออน
อ่อน
พอเป็นกรดอ่อนปุ๊บเขาใช้คอควาย
พีทต้องขอไข่
อันนี้มันเป็นอะไร
กลาง
กดแก่
มันเป็นกลางอ่ะ
กดแก่เกือบกลาง
เพราะฉะนั้นข้อ1
ผิด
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 ก็เป็นคอละห้า
บอกแล้วข้อหนึ่งตัดทิ้งได้เลย
เออ
ต่อมา HNO3 บวก NaOH เป็นอะไร
กด
เป็นกดเบสออกเป็นเบสแก่
อันนี้ เบส
เอ้ยเบสอ่อนเออเบสแก่
แก่อันนี้กรดแก่เพราะฉะนั้นต้องกลายเป็น
กลาง
กลางก็ใช้งองู
ก็ตรวจถูก
ถูก
เอามันไปกดอ่ะ
ไม่ขอไข่
HNO3
ไม่
อ๋อกรด
ขอไข่
อันนั้นกดอันนั้นเบส
แก่อันนี้เบสแก่
แก่
แก
อันนี้กรดอ่อนอันนี้เบสแก่ก็จะกลายเป็นเบสอ่อนพอเบสอ่อนปุ๊บกอไก่มันจะไม่ได้ที่ไหนมันกรดแก่อะ
เออมันวัดเลยนะครับไร้สาระผิดผิดผิด
ผิดเลย
แล้วเนี่ย
ผิดผิดนี่ใครผิด
เบส
อ่อน
นี่ใคร
อ่อนกับ
อ่อน
กดแก่
กดออนแล้ว
กดออน
กรดอ่อนตัวนี้สรุปไม่ได้
สรุปไม่ได้
เราต้องดูปริมาณใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ก็แต่ข้อ2มันถูกแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่เห็นไหม
ต่อมาทำข้อ119ครับ มาดูข้อนี้เขาบอกว่าสารคู่ใดที่เมื่อผสมกันแล้วจะได้สารละลายบัฟเฟอร์ทวนนิดนึงบัฟเฟอร์คืออะไรครับ
แบงค์จ่ายนะแต่ยิงอุ้ม
กรดบวกเกลือกรด
กดบวกกับกดเบสบวกกับ
หรือเบสบวกเกลือ เบส
เบสเออ
อ่ะ
แล้วแต่
ข้อที่ควรจะเกิดคืออะไรรู้ไหม
สี่ตอบสี่ สี่
ข้อ4
ได้ยินไหมแบงค์ข้อสี่
โอ้โห
กูตอบข้อสี่อยู่แล้ว
ก็ข้อสี่อยู่แล้ว
เพราะว่าไอ้นี่เป็นอะไร
เป็นเกลือเอ้ยเป็นกรดเอ้ยเกลือเออถูกแล้ว
กด เราจะดูว่าเป็นกดเกลือกดหรือกด
อันนี้เป็นอะไร
เบส
เบสแต่อันนี้แตกตัวเท่าไหร่
วายบ
OH ลบ
อืม
ใช่ไหม
เรา
อ่า
ไปจาก
H3PO4 อ่ะ
H2O
3H บวกซึ่งแตกตัวได้กี่เท่า
ดูโอ้ย
สามเท่า
3 เท่าเพราะ H มี3ตัว
ใช่ใช่
แสดงว่าสุดท้ายมันก็จะเหลือ
สอง H
กรดอ่อน กับเกลือ
อ่า
ก็ตอบข้อ4
อืม
เกลืองั้นเอาเป็นเกลือกดหรือกดนะ
ฮะ
ดูงั้นเป็น
ก็
เกลือกดหรือเกลือเบส
อ๋อ
บนั่งลงตัวใหญ่นะ
H3PO4 บวกกับ
กู
NaOH
เจ็บหลังอยู่
กลายเป็น Na3PO4 บวก
โป
H2O
นะ
โนโป
จากนั้นก็ดุลก่อนอันนี้เป็น3อันนี้เป็น
เข้าไป
3เห็นไหม
นะ ถุย มันเล่นเป็นไงปุ๊บก็ได้หรอ
อันนี้คือเกลือถูกไหม
มันมีวิธีใหม่ไว้ให้กูเป็นกู
รู้ได้ไงเกลือเบส
ไว้ใจที่สุด
อ่ะกรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำ
อ๋อ
จำเอาอันนี้เป็นเกลือ
หากูก็ไม่ต่อย
กดอะไร
กดบวกเบส
กดด่าหรือว่ากดแก่โอเค
อันนี้เป็นกรดอะไร
กด
กดแก่
กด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 ออน
ไอ้ยกดอ่อนเอ้ยไม่ใช่กดเกลือ กดมด
มันมีแค่กรดอ่อนกับกรดแก่มากรดเกลือกรดมดติ่งอะไรล่ะ
กดออน
กรดเกลือก็ไม่มีมีแต่เกลือกรดกับเกลือเบส
เดี๋ยวทางบ้านแม่งบ่นแล้วไอ้เหี้ยแต่แม่งพูดเลยวะ
เออรู้ตัว
อันนี้เป็นเบสแก่ถูกไหม
ใช่แล้ว
เบเกอร์
ได้เนี่ย
โอเค
กดอ่อน
กดออน
กดอ่อน
เปิดข้างหน้าสิกรดแก่มีกี่ตัว
11
มาทวนก่อนกรดแก่มีอะไรบ้าง
HCl
HCl
HBr
HBr
HI
HI
H2SO4
H2SO4
SO3
HNO3
HCO เอ้ย SHClO4
HClO
น่าเดี๋ยวกันเหรอ ก็11ก็นี่ไง
ครบยัง
อ๋อ
ครบยัง
ครบแล้ว
แล้วมันมีไหมเนี่ย
ไม่มีไงกดอ่อนไง
อันนี้เป็นกรดอะไร
ก็บอกกดอ่อนกดอ่อน
อ๋อไง
กรดอ่อนคือมันเป็นกรดอ่อนก็จริงแต่ว่าปริมาณมันเยอะกว่า
อืม
H มันเยอะกว่า
เพราะว่า
มันมีสาม มีอย่าง
อันนี้1โมล50ลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้ก็1โมล50ลูกบาศก์เซนติเมตรแต่ว่าอันนี้มันแตกตัวได้กี่รอบ3รอบแต่นี้มันแตกตัวได้กี่รอบ
รอบเดียว
รอบเดียวมันก็เลยจะกลายเป็นกรดอ่อนบวกเกลือของกรดนั้นๆมันก็เลยกลายเป็นบัฟเฟอร์
เย่
ฮะเกลือกดออก ไอเอ็ม
ทำไม
ลองแผนต่อ
ดู
อันนี้ก็เป็นเกลือกรดด้วย
ทุกวันเลย
ใคร
ก็ต้องดูว่าหลังจากตัวนี้ออกไป
เพราะว่ากรดเหลือไง
เย่ นี่
อันนี้หมด
แล้วบอกไอ้สัตว์กูไม่เรียกคิดถึง
ต้องไป
เริ่ม
โอเคเนาะ
โยปั้นโยโยปั้น
ต่อมา
เช็ดมา ไอ้โยเล่นกายอยู่
แต่ที่
อย่างซ้ายได้ยังเลย
ดู197ต่อมาดูข้อ197
ปฏิกิริยากด
มาดู เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ปฏิกิริยากรดเบส
เดี๋ยวใครเป็นกัปตันก่อน
ต้องเจอยังข้อสี่เลย
การจะเป็นปฏิกิริยากรดหรือเบสจะต้องมีการให้หรือรับตัวนี้
ต้อง
สองข้อนั้นมี
ใช่ไหม
ฮะ
ซึ่งข้อไหนที่ไม่มี
นี่แหละ สี่
ข้อสี่
สี่
สี่
สี่ไม่มี
ทำไมอ่ะ
สี่สี่
สี่
อันนี้ H
สี่
เป็น
อะไร
สี่
buffer
ดู
ACTH
ไอ้เชี่ยนี่มันรับนี่ว่ะ
ไม่รู้แต่ข้อหนึ่งกับสองมีแน่นอน
เออหนึ่งกับสองมีแน่นอน
หนึ่งสองมี
แน่นอนเลยนะ
รับมาตั้ง 3H ไม่เห็นหรอ
เฮ้ยข้อสาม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 
ตอบข้อ 3
เย้
เย็ดแค่
ใช่ไหมตอบเหมือนกันเลย เราตอบเหมือนกันไม่ได้ตอบเหมือนกันไง
งงเว้ย
เราไม่ได้ตอบเหมือนกันว่าใครข้อสี่
ก็ดูข้อ 3เนี่ยมันมีตัว H มีให้หรือรับไหม
ไม่
ไม่มี
แต่มันเอาออกไปไม่ใช่เหรอ
มันออกแล้วมันก็ไปรวมตัวของมันเองไอ้นี่มันไม่ใช่รับ H มาเห็นไหม
แต่แม่งมั่ว
อ๋อ
มันรับ Na เห็นป่ะ
เข้าใจแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ
เราบิดไปทีละข้อทีละข้อข้อต่อไปแน่นอน
อืมถูกยังไงก็
ข้อไหนต่อฮะส่งมาเลย
ต่อ แอดบุกใช่ไหมหายถูกอืม อืม อืมหลังลง อืม
นี่ข้อ194
เดี๋ยวห้องวิไลขาดใครอีกปูพีวีโย
มา
มาดูข้อนี้
สามที่อะไรหนึ่งหนึ่งหนึ่งพูดผิด
นำสารละลายเกลือโซเดียม3ชนิดคือ NaX NaY NaZ ซึ่งมีความเข้มข้น 0.2 โมลเท่ากันมาหาค่า pH พบว่า pH เป็น 7 8 9 ตามลำดับ
ก็ อืม
7 8 9
อืม
เป็นข้อแรกของเรา
ถ้าดูกรดนะ มันลดลง
ถูกต้อง
ถ้าดูเบสคือเป็นไง
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น เขาถามว่าความเป็นกรดของ H X H Y S Z ควรจะเป็นไง ก็คือมัน ความเป็นกรดลดลงใช่ไหม
ใช่
HX ก็ต้องน้อยกว่า
น้อยกว่าชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
HY น้อยกว่า HZ หรือ
HZ มากกว่า HY มากกว่า
อืม
เย้ ผิดยังไม่จบยังไม่จบ
ยังยังไม่จบยังไม่จบยัง
ต่อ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  ต่อ
ก็เลยตอบข้อ 1
แต่มันบอกแล้ว
อ้าว เอ้ยแม่งพูดสักกลัวเลยพี่จิ๊บ นึกว่าผิด
ไม่รู้ไงทำไม
ก็ HX น้อยกว่า HY น้อยกว่า HZ
หมายถึงความเป็น
เบส
เบสนะ เอ้ย ความเป็น
เอ้ย ฮะ
กรด HX ก็ต้องมากกว่า HY มากกว่า HZ สิ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เออ
เอาก็ 7 8 9
มันเป็นของ Na นะ
ไม่ของโซเดียมโซเดียมเป็นเบสนะ
ทำไมอ่ะ
เอา
ก็เราดูตัว x y z
ใช่แล้ว
นี่ถึงเป็น hx hy z ไปเกี่ยวอะไรกับ na
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เลย
เกือบเกือบเกือบ
กูชัวร์เนี่ย
เฮ้ย
จริงเนี่ย
ข้อไหนวะ ขี้โกง
เอ๊ะค่าสาย
ต่อมาทำข้อ 193 นะครับ
ครับ
เอาเพิ่มไหมว่าไอ้นี่
มาดูนะครับ
DM นี่ CM
การไตเตรตกรดเบสก็คือเป็นการเติมกรดลงไปในเบสหรือการเติมเบสลงไปในกรด ช่วงแรกเนี่ย เช่นอย่างอันเนี้ยเขาบอกในการไตเตรตสารละลายเบสใช่ไหม เรามีเบสอยู่
ใช่
ใช่
จากนั้นเราก็เติมอะไรลงไป
โคตร
กด
ตอนเป็นเบสมันก็จะนำไฟฟ้าได้ดี พอเติมกรดปุ๊บ
มันก็ลดลงเรื่อยๆ
ความเป็นเบสก็จะค่อยๆหายไป หายไป หายไป หายไป
กดก็เพิ่มขึ้น
ใช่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 
แล้วกรดก็ค่อยๆเพิ่ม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 ตอบข้อ 2
ไม่ได้เย้ถูก
มาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ อธิบายเพิ่มเติมคืออย่างนี้ เราต้องเข้าใจก่อนตอนแรกเนี่ย สมมุติพี่เขียนเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 อันนี้คือความเป็นกรดเป็นเบส
9 10 11 12 13 14 15
อันนี้เป็นกลางถูกไหม
ใช่แล้ว
อันนี้คือกราฟการนำไฟฟ้า
อืม ง่ายแล้วครับ
อันนี้สมมุติเป็น0ถ้าเมื่อไหร่ก็เป็นกลางปุ๊บมันจะเป็น0 ตอนแรกมันเป็นเบสสมมติพี่ไม่รู้เบสเท่าไหร่12กัน
จ้อง อืม
อ๋อโอเค
พี่เติมกรดลงไปความเป็นเบสจะเป็นไง
ลดลง
ลดลง
ลดลงพอลดลงปุ๊บสมมติเบส11มันก็ลดลง
ลดลงลดลงลดลง
พอมันกลายเป็นกลางปุ๊บเป็นอะไรทันที
ศูนย์
0แต่พอมันเริ่มเป็นกรดกรดอ่อนปุ๊บก็ค่อย
แล้วก็เพิ่ม
เพิ่มขึ้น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 
ขึ้น กรดค่อยๆแก่ขึ้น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 
ขึ้นแก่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 
นี่แต่ถ้าเขาถามกราฟนะรูปตัว V เนี่ยคือกราฟการไตเตะ
ใช่
แต่นี่คือคำอธิบาย
ใช่
พอเป็นกลางปุ๊บนำไฟฟ้าได้ไหม
ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะครับเป็นกลางจะนำไฟฟ้าไม่ได้
ฟังไว้กันเป็นการนำไฟฟ้าไม่ได้
เอามือว่า
ทำข้อนี้ต่อ ข้อ192นะครับเขาบอกว่าถ้าผสมกรดและเกลือที่มีความข้นตามปริมาตรนี้
ซวยนะเว้ยถ้าตอบสองเนี่ยคือโดน
สารคู่ใดมี pH ต่ำสุด
ใช่ใช่ใช่
pH ต่ำหมายถึงกรด
แก่
แก่กว่า
แก่
ใช่
F เป็นตัวแก่เหรอเออใช่ F เป็นตัวแก่
อ้าวงานยาก
pH 1ก็เป็นกรดมากกว่า pH 6ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่แล้ว
แก่มากๆนะครับ
F เป็นตัวแก่
ทีนี้สูตรของมันคืออะไร H3O บวกเท่ากับ
ลบล็อก
ความเข้มข้นของกรด
หาร
หารด้วยความเข้มข้นของ เกลือแล้วคูณกับอะไรครับ
เรือ ชิ
Ka แต่เขาบอกว่ากรดกับเกลือทุกข้อมีความเข้มข้นแล้วเป็นยังไง
ต่อ
เท่ากัน
เท่ากันหมดเลยเขาบอกแต่ Ka แล้วก็ดูแต่
อ๋อก็ดูแค่ KA
Ka
อ๋อ เข้าใจแล้วเกือบผิดแล้วไหมล่ะ
กูก็ผิดเลย
ถ้า Ka จะ pH จะต่ำ Ka ต้องเป็นไง
ต่ำ
สูง
สูง
ยิ่งมี Ka มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความเป็นกรดมากเท่านั้นยิ่งมีความเป็นกรด pH ก็จะต่ำ
ไม่ใช่ F ต้องมี F
เหรอ
เพราะฉะนั้นตอบข้อ 1
เยี่ยม เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครเชื่อฉันให้เชื่อใจเชื่อฉันคนเดียว
ตอนนี้เรื่อง
เพราะตัวเนี้ยเป็นตัวที่มีค่า Ka เยอะที่สุดเห็นไหม
ครับ
ก่อน
ยิ่งมันแตกตัวเป็นกรดได้เท่าไหร่ pH ก็ยิ่งต่ำเท่านั้นไง
ก็ลืมดู
ตอนที่แผน
ลืมดู
อื
ต่อมาทุกคนทำข้อ191
ม
เอาจากเลยหน่อย
ข้อนี้นะครับ191เวลาไปเจออย่างนี้ในข้อสอบเนี่ย
ตัดช้อยก่อน
เอาจริงๆถ้าคำนวณทุกข้อนะ
ตัดช้อยก่อน
อืม
ตายเพราะว่า มันคำนวณไม่ทัน
ใช่ ถูกต้อง
pH สูงก็แสดงว่าต้องเป็นอะไร
เบรก
เบสสูง
เบสเพราะเป็นเบสเนี่ยข้อนี้เป็นกรด
แก่
ผิดตัดทิ้งลบ
ผิด
แน่นอน
ผิดไป
ตัด
เลย
ละ
เลย
ไอ้ข้อสี่ก็ตัดได้ไหม
อ่า
สี่ตัดสี่ตัด
สี่เป็นกลาง
สี่เป็นกลางใช่
สี่เป็นกลางตัด
เดี๋ยว
ทีละข้อ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเขาเลย
ข้อ2ก็เป็นกรด
เย็ด เอาข้อสามเลย
เฮ้ยข้อสี่
ถูกไหม
ข้อสี่ อย่างนี้มันต้องสี่แล้ว
สามสี่
ทีนี้เรามาดูข้อ3กับข้อ 4 อันนี้กรดอะไร
ข้อสามครับ เบสอ่อนเอ้ยเบสแก่
กด
เบสแก่
เบรกแก่
เบสแก่
เท่ากัน
กดแก่
กับกดแก่เท่ากันกลาง
กรดแก่อันนี้เป็น
กลาง
เยี่ยม
จ้า
ผิดแน่นอนเออ
ทีนี้ก็มาเหลือข้อ 3ผสมเกลือ
ใช่
NaX 1 โมลกับ HX 1 โมลเติมน้ำจนได้ปริมาตร10
ไม่รู้
ลิตร
เดี๋ยวมันค่า KA
Ka
อืม
Ka ก็คือเป็น
กด
กด
กรด
อ่อน
โอ้ยข้อสี่
พอเป็นกรดมากหรือน้อยกว่า7
น้อยกว่าเจ็ด
น้อยกว่า7
น้อยกว่า7
เป็นไงแบงค์
ว่ากูถูกอ่ะ
แสดงว่านี้ผิดละเหลือ2ข้อนี้
ยังเหลือ2ข้อ
แล้วข้อใจ
ไอ้นี้มาดูข้อ2 NH4Cl 0.1 โมล 0.1 โมลใน
โมน
เออ
น้ำ
ช่วยที่พูดเลย วัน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 
ยังเว้ยใจเป็นกลางใจเย็น
มิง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 
เราลองมาดูดิ
ค่าเคมี
ข้อ2เนี่ยมีสูตรว่าไง
อ่า
POH เท่ากับอะไรนะ
เอช
ลบล็อก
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 OS
OS ความเข้มข้น
ความเข้มข้นของ OS
OS
OH
ลบ
ลบลบ ลบ
อะไรอีก
บวก
ลบล็อก
ไม่ใช่ที่มันมีค่า KB อ่ะที่เพิ่งทำอาทิตย์ที่แล้ว
คูณ KB ส่วน KW
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
คือเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่นั่นเซอร์เบีย
ทำ
ลองดูดิ
ทำ
อาทิตย์ที่แล้วที่เพิ่งทำไปเร็วให้เวลาหาสูตรก่อน
อาทิตย์ที่แล้ว
ลบล็อก KB ก่อน
มันต้องเป็นลบล็อก
KB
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 K
B
B บวกล็อก
อ้าวไม่ใช่ลบเหรอ
ก็ลบล็อก KB บวกล็อกอะไร
ลบกดส่วนเกลือเนี่ยเบสส่วนเกลือไม่ใช่ KB
เบส
เอาแต่บวก
เบสส่วนเกลือ
เกลือ
ส่วน
เกลือ
เกลือ ลบล็อกไหมเหรอ
มันเป็นลบอ่ะพี่จิ๊บ
ลบไม่ใช่เหรอ
ไหนลบ
ลบล็อกเบสส่วนเกลือ
อืม
มันเป็นลบไม่ใช่เหรอ
ลบเหรอ
ลบครับ
ลบ
อ่ะลบก็ลบ
ลบกับลบ
พอผิดก็เดี๋ยวค่อยโทษแบงค์
โอ้ย
ทีนี้ข้อนี้ มันเป็น NH4Cl
ใช่
มันเป็นอะไร
เป็นกฎ
เป็นเบส
เออพี่จิ๊บหลอกรู้ตัว
อืม เบสออน ใช่ป่ะ
อืม
เป็นกรดอ่อน
กดอ่อนนะเออพี่จิ๊บพูดจริง
เพราะว่ามันเป็น NH4 NH4 เนี่ยดูนะ NH4 บวกเวลาแตกตัวปุ๊บก็จะกลายเป็น NH3 แล้วก็บวกกับ H บวก
ใช่
ให้ H บวกก็แสดงว่าเป็น
กด
กรดพอเป็นกรดปุ๊บมากหรือน้อยกว่า7 น้อย
น้อย
น้อยกว่า
กว่า
เจ็ด
โดนแล้ว
7 ตอบข้อ
กูโดนแล้ว
4
ต่อไปวะ
4
ต่อมาทำข้อ190 เลยดูเฉลยข้อนี้นะครับ
ทันที
เขาบอกว่าข้อใดเป็น buffer buffer คือง่ายๆผสมกันแล้วจะต้องเป็น กรดอ่อนบวกกับเกลือของกรดนั้นหรือเบสอ่อนบวกกับเกลือของเบสนั้นๆอย่างข้อแรกเนี่ยอันนี้เป็นกรดแก่ อันนี้เป็นกรดแก่
ไม่ได้
เหลือกรดแก่
อืมกดแก่
กรดแก่บวกเกลือ
อ่ะ อันแรกอะไรนะ
อะไรมันกดเหรอพี่จิ๊บ
อันแรกมันเบสแก่หรือเปล่า
ก็เบสแก่
เบสแก่
เมื่อกี้พี่บอกกดแก่
บวกกรดแก่
อ่า
ก็จะเหลือกรดแก่เพราะไอ้นี่มี100ไอ้นี่มี150แลกผิด
อ่า
เพราะเราต้องการกรดหรือเบสก็ได้แต่ต้องอ่อน
อ๋อ
Buffer เนี่ยจะต้องเป็น <coughs> กรด หรือเบสอะอ่อน
บวกกับเกลือของกรดมันแบบ
แล้วบวกกับเกลือ ของกรดก็ได้หรือเบสก็ได้แล้วแต่แต่ต้องเหมือนกันนะข้างหน้าเป็นกรดข้างหลังต้องเป็นกรด
อ่า
ข้างหน้าเป็นเบสข้างหลังก็ต้องเป็น เบส
แต่ต้องเป็นอ่อนเหรอ
เกลือ แต่ว่าต้องอ่อน
ใช่ อ่อน
อันนี้กรดอันนี้เบสแก่
แก่
อ่า
กรด
อ่อน
อ่อน แต่ว่ากรดอ่อนอันนี้หมด
เอาเหรอ
หมดได้ไง
เออ
อันนี้ 100 อันนี้20ไม่รู้
200 นะ 200 200
สองร้อยไม่ใช่
200ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ 20 20
เหรอ
อ้าว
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 ก็เมื่อกี้ถาม
ขอโทษ
เอาหมดงั้นตอบ
อันนี้ก็แสดงว่าเหลือ อันนี้ก็เป็นเบสอะไร
ผิดละ
เบสแก่
เบสแก่เพราะเป็นเบสแก่ถูกหรือผิด
แก่ ผิด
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 ตอบข้อสี่อ่ะไม่เป็นไร
โอ้ดีไม่ได้ตอบ
ตอบข้อ4
เย่
ยัดแค่ผิด
สองผิดข้อสี่ก็ตอบไปเลย
การโชคดีไม่ตอบ
เพราะว่าอย่างข้อ3เนี่ย HCl ใช่ไหม
ผิดแล้ว
ใช่
กับ NH3
อืม
โอเค
เอกด
อันนี้กรด
โอเค
แก่
แก่
แก่อันนี้ก็
เบสอ่อน
เบ อ่อน
เบส
อ่อน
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 แต่กดเหลือ
อ่า
แต่กรดเหลือเพราะอันนี้ 0.2 100 อันนี้
อืม
0.02 200 ไอ้นี่เหลือ
อืม
อ่ากลายเป็นกดแก่ไปแล้ว
ก็เลยกลายเป็นกรดแก่
อ่า
กูอุตส่าห์ลอกข้อสองมาได้ผิดข้อสาม
ต่อข้อ4
เย้โอเค
ต่อมาเป็นข้อ189นะครับทำเลย เอาดูเฉลยข้อ189เขาบอกว่า
สวยเว้ย
กำหนด indicator กับ pH ดังนี้นักเรียนคนหนึ่งนำสารละลาย NH3
อืม
KB เท่านี้
คิดถึงสิบ
แสดงว่าเป็นเบสอ่อน เข้มข้นเท่านี้ มาไตเตรกับสารละลายตัวอย่าง HCl กรด
แก่
แก่3ครั้งพบว่าสารละลาย NH3 จำนวน10ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยทำยากับกรด 13.18 ลูกบาศก์เซนติเมตรโดยเฉลี่ยแล้ว สารละลาย HCl ที่ใช้มีความเข้มข้นกี่โมลต่อลูกบาศก์เมตร
ใช่ไหม
ลูกบาศก์เดซิเมตร
นะเดซี่นั่นไง
มันให้อันนี้มาทำไม
ไม่รู้
อะไรตารางเหรอ
อืมก็งงเหมือนกัน
ไม่รู้
ผมให้มาดูเล่นเวลาทำข้อต่อไปได้ทำได้
ใช่
เออ เอาว่า
X C1 V1 เท่ากับ
วาย
Y C2 V2 ดู X คือกรด
ไม่
NH3 H แตกตัวได้กี่ตัว
สาม
1ตัว
อ้าวสามครั้ง
สามครั้งครั้งละหนึ่งเหรอ
มันทำ3ครั้งเฉยๆทดลอง3รอบ
อ๋อ
อืม
อ่านดีๆสิ X
มึงเห็น มึงเห็นห้อย
เอ้าเหรอ
ก็คือตัว H H มีกี่ตัวตัวเดียวก็เป็น
ผมนึกว่าทำ
เฮ้
ต้องทำทั้งสามครั้งกว่ามันถึงจะไตเตส C เป็นหาอยู่
Y อ่ะ
หนึ่ง
NH3 มันรับ H ได้กี่ตัว1เป็น NH4 บวกถูกไหม
ครับ
NH3 บวกกับ H บวกกลายเป็น NH4 บวกแสดงว่า NH3 เนี่ยรับ H ได้แค่ตัวเดียวตัวนี้เลยกลายเป็น1 Y คือเบสนะอย่าลืมนะ
แล้วมาเราได้สองตัวมันก็จะกลายเป็นสองอ่ะ
แล้ว V2 อ่ะ
เป็น สองเป็น
140
ที่เหลือเครื่องคิดเลข
0.091
0.60
9.1 คูณ 10กำลังลบ2ต่อข้อ 3
3 ยี่เท่ไหม
3 0 จุด
ดู
กว่า
ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าผสมกรด
เออ ตัว เยอะกว่าเว้ยมันต้องต่ำ
และเกลือที่มีความข้นและปริมาตรเท่ากันต่อไป คู่ใดมี pH สูงสุด pH สูงสุดก็คือเป็น
เบ
เบส
เบด ไป
เบสใช่ไหม
ใช่
อ่า
หนึ่งกับหนึ่งกับสี่ต่ำเลย
ทีนี้ ลองมาดูอย่างข้อ 188ทำไม
หก
ตอบข้อ 3 เป็นเพราะว่า
หกมันสูงกว่า
ต้องไปตอนสอง
KA เป็นค่าของตัวเอง ใช่ไหม
เราก็ดูค่า Ka
ฟัดดูค่ากด
ยิ่ง Ka มาก
อืม
เอ้น้อย
pH ก็ยิ่ง
มา
น้อย
น้อย
Ka มาก วงเล็บกรดเยอะ พอกรดเยอะปุ๊บ pH ก็ต้อง
ดูเพจ
ต่ำ
โอ้
pH ก็ต้องน้อยถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อ 2 ตัวนี้สังเกต ตัวนี้ มีค่า K เป็นยังไง
น้อยสุด
น้อยสุด
น้อยที่สุด พอมีค่า Ka น้อยที่สุดก็ต้องเป็น
ไม่เลย
pH
มาก
มากสุด
มากสุด
ที่สุด
ใน
มากที่สุด
บัส
ดูเฉลยตอบข้ออะไรกันครับ
หนึ่ง
1 ถูกต้อง
จ้า
เยส
ดูนะ
จ้า
ข้อสองได้
ข้อ A เนี่ยเป็นกลาง B เป็น เบส C เป็น
แก่อะไรไม่รู้
กรด D เป็น
อะไร
กลาง เหตุผลทำไมเปลี่ยนแดงเป็นน้ำเงิน ก็เป็นเบส เปลี่ยนน้ำเงินเป็นแดงก็เป็น
เดี๋ยวพี่จิบมันเป็นกลางนี่สว่างนี่เหรอ
กรด
กลางมันสว่างด้วยเหรอเคอะ
เป็นกลางเป็นกลาง ไม่รู้
เป็นกลางไม่สว่าง
ก็มันแตกตัวให้ไอออนไหมล่ะ
ฮะ เป็นกลาง ไม่รู้
อันนี้มันการสะเทินที่ไม่สว่างเลยอ่ะ
อะไรนะ กลางสะเทิน
มัน คือเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบว่า ในการที่มันเป็นกลางมันมีกลางได้2รูปแบบ 1 กลางที่เกิดจากตัวมันเองอ่ะเป็นกลาง
อืม
แต่เวลามันละลายน้ำถ้ามันแตกตัวอย่าง MgCl2 เนี่ยก็จะแตกตัวเป็น อย่าง MgCl2 ใช่ไหม
แล้ว
ถ้าละลายน้ำก็จะกลายเป็น Mg2 บวกบวกกับ 2Cl ลบ เห็นไหมมีไอออนไหม
เอา
มี
มีแต่ 2 ตัวนี้เป็นกลาง
มี
เพราะฉะนั้นก็เลยสว่าง
อ๋อจริงด้วยจริง
แต่ว่าไอ้ตัว D ตัวเนี้ยมันเป็นกลางและมันไม่ละลายน้ำ
มีออนเหรอ
อืม
มันก็เลยไม่สว่าง พอมันไม่ละลายน้ำปุ๊บมันไม่มีไอออนไง
อืม
ถ้ามีออนมันจะนำไฟฟ้าได้
H2O ละลายน้ำได้
อ๋อ
แค่นั้นเอง
ใช่ไหมพี่จิ๊บ H2O เนี่ยละลายน้ำได้ใช่ไหม
H2
H2O ปกติมันเป็นน้ำอยู่แล้ว
มันน้ำ
มันต้องดูว่ามันอยู่ในสถานะอะไร ไม่เกี่ยวกับว่ามันละลายหรือไม่ละลายไอ้บ้ามันเป็นน้ำ
เต็ม
และไอ้ตัวเนี้ยเราก็รู้อยู่แล้วเป็นกรด อันนี้ก็เป็นเบส อันนี้สว่างมากเพราะเป็นกรดแก่
เบส
อันนี้เป็นเบส
อ๋อ
อ่อน
ออน
โอเคเนาะ
จ้ะ
โอเคครับ งั้นวันนี้เลิกแค่นี้นะครับ
ฮะ
อูตา